ไก่ไอ้บ้าปลาโลมาป้ามึงมีหงอน
พี่น้องครับจะแนะนำให้รู้จัก
ใครอ่ะ
นี่คือกำนันปื๊ดเจ้าของฟาร์มไก่ชน100 ล้านครับพี่น้องครับ
โอ้สวัสดีครับโอ
กำนันสวัสดีครั้บ
กำนันปื๊ด
กำนันปื๊ดพอดีสัมภาษณ์คอลัมน์กำนันเสร็จนะครับพี่น้องกำนันบอกว่ายังไม่อยากเข้าบ้านผมก็เลยพามาเปิดหูเปิดตาเลยพามาหาพวกเราครับพี่น้องครับ
ครับผม ยังไงก็สวัสดีท่านกำนันนะครับยินดีต้อนรับนะครับสวัสดีครับแต่ผมว่าไก่นี่เอาไว้นอกร้านดีกว่าไหมครับ
สวัสดีครับ
คือ อุ้มไก่เข้ามาในร้านอาหารแบบนี้มันดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ครับกำนัน
ผมเข้าใจนะครับ แต่ว่าไอ้นำชัยของผมเนี่ย ค่าตัวมัน3 ล้าน
3 ล้าน
ครับ ถ้าเอาไว้ข้างนอกอ่ะผมเกรงว่ามันจะหาย
โอ้ครับ
เอาเป็นว่าผมอยากหาใครเฝ้าไอ้นำชัยของผมสักคนได้ไหมครับ
ไม่มีปัญหาครับ คุณนำชัยเดี๋ยวผมหาคนเฝ้าเขาเองนะครับ ไอ้จวบครับเดี๋ยวมึงไปเฝ้าคุณนำชัยเขาหน้าร้านหน่อยป่ะ
จวบเลยเหรอ
เดี๋ยวฝากเด็กเสิร์ฟไปกันแล้วกันครับ
มาครับคุณนำชัย
อุ้มเป็นนะครับ
โอ้ผมโตมากับไก่ครับ
ดีๆนะมึงตัว3 ล้านนะ
อ๋อใช่ เห็นแกบ่นอยู่แม่แกเป็นไก่
เป็นไกด์
อ๋อเป็นไก่
ไก่
บ้า
ไอ้ที่แขกพาเที่ยวนะ
10,000 บาท
ว้าวขอบคุณครับ แป๊บหนึ่งนะครับ 10,000 บาทเลยนะครับไอ้จวบแกต้องเฝ้าแขกไม่ใช่เหรอวะฮะดูแลลูกค้าไปกันแล้วกัน ส่วนไอ้เรื่องดูแลไก่เดี๋ยวเป็นหน้าที่ของฉันเองมาเอามานี่ เอามานี่อุ้มเบาๆอุ้มเบาๆโอ้ยกุ๊ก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 แหม ถ้าทางจะหิวนะครับเห็นถามหากุ๊ก เอางี้ครับเดี๋ยวผมจะดูแลคุณนำชัยเหมือนลูกชายแท้ๆของผมเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมไปไปไปกุ๊ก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  กุ๊ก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 
หยุดหยุดเลยไอ้ศักริน แหมมึงรวบกินคนเดียวไม่แบ่งกูเลยนะ ผัดกันเฝ้ากูช็อตเหมือนกันช่วงเนี้ย
พูดจริงๆนะมึงเนี่ย อ่ะ มึงกะแรกงั้นนะ
มาคนละกะ
โอเคเดี๋ยวนะ ระวังขี้คุณนำชัยเขาล่ะ ไปดูแลดีๆฮะ
แป๊บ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  กูเฝ้ากะแรกฮะ
ใช่
เอาตังมา แบ่งมึงนี่อมเนียนเลยนะ โอ้ยอย่าชื่อนำชัยเลยชื่อนำโชคดีกว่าลูกเอ้ย โอ้
อ่ะเรียบร้อยดีแล้วครับเดี๋ยวมีคนไปเฝ้าให้ครับ
โอ้ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องใส่ลูกเอ้ย โอ้ย ไก่บ้าเลยว่าตัวละ3 ล้าน ไอ้นำชัย บอกตรงนะค่าตัวมึงนี่แพงกว่าชีวิตกูอีกนะเนี่ย น้องจ๋าเดี๋ยวน้องไปนั่งรอพี่ที่โซฟานั้นก่อนนะเดี๋ยวพี่ตามไปดูแล
ตามมานะคะ
ดีทำไมแกดีใจ
เต็มที่เลยครับ
พี่ยม
ฮะ
พี่ยมตาพี่ดูแลไก่แล้วอ่ะ
เอาไปเอาแล้วมึงจะไปไหนอะ
อ๋อพอดีกูเจอเนื้อคู่
ไอ้บ้าเลยไม่น่าแบ่งตังค์ให้เลย
อุ้มลูกผมดีๆหน่อยครับ
อ๋อครับผม
ช้อนอกครับช้อนอก
อ๋อช้อนอกอย่างนี้ฮะ
คุณนิยมครับ
ครับ
ผมว่า ไอ้นำชัยลูกผมเนี่ยท่าทางจะง่วงแล้วล่ะครับ
เหรอครับ
ช่วย พาลูกผมไปนอนแล้วก็กล่อมให้หลับหน่อยได้ไหมครับ
ครับ กล่อมยังไงอะครับกำนัน
ไม่ยากหรอกครับ ฟังนะครับ
ครับ
นอนสิลาหลับตาแม่สีกอมเก่าบ่นอนบ่ให้กินกล้วยกุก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 เอ๊ะ นี่ครับ
อ๋อ ไม่ยากครับได้ครับผมจัดการให้
ไม่อยากอ้าวไปไหนนะครับ
ก็เอาไก่ไปนอน
ไม่ลองร้องซะหน่อยนะครับถ้าผิดทำนองเนี่ยนำชัยไม่หลับนะครับ ลองหน่อยนะครับลองหน่อย
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
ลอง
นอนสิละ
โอ้ยคำว่านอนนี่ต้องนุ่มนิดนึงครับสูงหน่อยนะครับ
นอนสิลาลับตาแม่สีกอมเจ้าบ่นอนบ่ให้กินกล้วยกุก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  ครับผม
อย่าเร็วนะครับ
ฮะ
ถ้าไม่ถูกทำนองเนี่ยไม่หลับนะครับนำชัย
นี่มันหูโปรดิวเซอร์เลยนะเนี่ย โอเคครับขอบคุณครับได้ครับเดี๋ยวจัดการให้ครับ
ครับผม
มึงอย่าร้องเพี้ยนนะฝันร้ายเลยนะพี่น้องครับ
จ้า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 เอาเมโลดี้นี้โอเค
ตัวนี้ป่ะครับกำนันครับที่ว่าพี่แอดอุ้มไปแต่งงานนะครับ
โอ้โห
กูไม่น่าแบ่งตังค์ให้มึงเลย นี่มึงต้องมากล่อมไก่นอนเหรือไอ้ยม โอ้โห กูไม่น่าเห็นกับเงินเลย โอ้ยรู้กุกกุกกุกเดี๋ยวค่อยกุกลูก ฮัลโหลจ้าน้องมด อ้าว กลับมากรุงเทพแล้วเหรอ จริงเหรอโอเคจ้า แล้วกลับมาแบบเนี้ย คืนนี้ไปหาได้ปะ ฮะ จริงดิอุ้ยน่ารักจุง เดี๋ยวก่อน ติดไฟเขียวหรือเปล่า เปล่า หมายถึงติดไฟแดงพี่ก็ไปจ้า จ้าถ้างั้นคืนนี้เจอกันนะจ๊ะ จ้าสวัสดีจ้าจุ๊บจุ๊บ กลับมาแล้วมา นำชัยจ๋าจะกล่อมให้หลับเลย หายไปไหนแล้ววะ น้ำชัย น้ำชัย เฮ้ย มึงอย่ามาหายตอนอยู่กับกูนะ โอ้ไอ้บ้าตัวละ3 ล้านกูขายร้านใช้หนี้แน่เลย เฮ้ย น้ำชัย
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิดรักจริงเป็นต่อไป